และลำดับต่อไปครับเป็นการชิงชนะเลิศในรุ่น 15 ปีชาย ระหว่างทีมที่ 1 ครับลำพูนเอ โอเคเข้าที่นั่งครับลงสนามพบกับ สันติครับ สำหรับผู้ตัดสินนะครับ ขออนุญาต ประกาศเป็นชื่อเล่น นะครับกันเองนะ ได้รับเกียรติจาก อาจารย์เล็กครับเราได้รับเกียรติจากสทเมืองแพร่ครับวันนี้มาเป่า นะครับ และ อาจารย์ชาติครับเดินทางมาจากเชียงราย ต้องตบมือให้ผู้ตัดสินด้วยเขาอยู่กับเราทั้งวันนี่ เปิดแต่สีอื่นได้ สีขาวไม่เป็นไรสีขาวต้องปรับ สีขาวต้องเอาออกงั้นนักกีฬาเล่นไม่ได้ โอเคครับ คู่ชิงคู่ต่อไปครับเป็นรุ่น 18 ปี ทีมหญิงนะครับ CSWS จะพบกับดารา CNX นะครับเดี๋ยวนักกีฬาทั้งสองทีมมาเตรียมตัวที่มุม นะครับด้านโต๊ะเทคนิคครับ ด้านซ้ายมือผู้ประกาศนะครับ
Back once again, party people now taste that. This is the 808 bass test. Everybody be a freak in the room. Now pump up the bass with the 808 boom. Back once again, party people now taste that. This is the 808 bass test. Everybody be a freak in the room. Now pump up the bass with the 808 boom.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  808 808 808. This is the 808 bass test.
ชุดสีน้ำเงินครับทีมลำพูนนะครับ เป็นนักกีฬานะครับจาก
คะแนน4 เท่าครับตอนนี้
โรงเรียนส่วนบุญจังหวัดลำพูน ในขณะที่สีเหลืองนะครับ เป็นการรวมตัวกันของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย พบ เขาเรียกว่าคอลแลบกับแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เขาใช้คำว่า collab มาพี่ต้องใช้ต่อ นะ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ ถ้าสันติได้แชมป์ถ้วยจะอยู่ที่ใคร แต่ชั่วโมงนี้ต้องเอาก่อนครับถ้วยค่อยว่ากัน ขณะที่ส่วนบูรณาการชากรบอกว่าถ้าได้แชมป์จะเอาแห่รอบจังหวัดลำพูน ลงนี้แล้วขึ้นไม่ลงครับ แต้มขนาดนี้4-5ครับสูสีมาก สันติแหวกขึ้นไปลูกนี้แล้ว1คะแนน สันติ ลูกนี้ บอลเคลียร์แล้วยิง2ไม่ได้ครับ ส่วนบุญ โดยผู้เล่นหมายเลข77เวลาตอนนี้เหลือ6นาที45วินาที
เสมอ5 เท่า
แล้ว1คะแนนของสันติครับ6-5ครับ
You are listening to the sound of J.D. Lace.
เขาบอกว่าส่วนบุญเขาบอกต้องมั่นใจหน่อย นะ สันติได้บอลครับอยู่ที่หมายเลข4เป็นบอลเคลียร์แล้วลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ2นาทีนะครับ18ปีหญิงมาเจอกันที่มุมสนามนะครับให้พี่ด้วยนะครับ นะที่เปิดตัวเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วพลิกเอโลลูกนี้เกือบได้ครับ ลูกนี้ ลื่นไปเองครับ มีแผลไหม รุ่นพี่บอกว่าอึบครับให้อึบเอาไว้ก่อน
คะแนนสันตินำครับ สีเหลืองนำ 6-5
การแข่งขันบาสเกตบอล3คนนะครับ10นาที21แต้มถึงอันไหนก่อน คนนั้นจะได้แชมป์ไปของแล้วลูกนี้1คะแนน สันติขยับอีกแล้ว ส่วนบุญแจ๊หวัดนี้หลอก โดนสันติตัดไป ลูกนี้ครับ ดู ท่านนายกพี่คมนะครับนั่งเชียร์แบบใจจดใจจ่อครับ การขอเวลานอกนะครับ มีได้คนละ1ครั้งครับใน1เกมครับ ต่อคะแนนไม่ได้ยัง rebound ได้ครับทางด้านของลำพูน ตามมาเป็น6-7แล้วจังหวะนี้สาดออกมาจังหวะสะบัด2ลูก สันติครับ 9-6ไม่ได้ครับ ลูกนี้แล้วเอา กองเชียร์ลำพูนต้องมาแล้วครับ
คะแนน 9-7
ชั่วโมงนี้ครับสะใจครับกองเชียร์ลำพูนมาหน่อย
9-7ครับสีเหลืองนำ
ครับสันติยอมแพ้ไหมขอเสียงกองเชียร์สันติหน่อย หูผมครับดีครับเสียงเท่ากันสองทีม หูดีครับ และจังหวะนี้ถ้ายิงลงครับจะ ไล่มาเป็นโอ้โห เกือบไล่ครับแล้วลูกนี้ครับไป travelling ไปก่อน
10-7ครับสันตินำ
เหลือ4 นาที 50 วินาที แต่ตอนนี้สันตินำอยู่ 10-7 และจังหวะที่ได้เข้าไปขึ้นหน้าห่วงไม่ได้ลำพูน rebound เป็นบอลออกครับ shot clock เหลือ4 12 วิ มีการเปลี่ยนครอบครองครับ shot clock ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น12 วินาที ไปอีกแล้วถอยลูกนี้ลงไปไม่ได้ rebound อยู่ตามซ้ำสันติลูกนี้ไม่ได้ จังหวะของลำพูน ลำพูนจะทำยังไงกับเพลงนี้เราได้ฟาวครับ นี่เพียงคู่ที่2นะครับ เรามี6คู่นะครับ ซึ่งต้องแข่งกับเวลานิดนึง ยิง2คะแนนลำพูน เกือบครับ สันติซิลลูกนี้เข้ามาแล้วสะบัดหมายเลข1หลอกจังหวะแรกยัดมาขึ้นลงไป บอลออกครับต้องเช็คบอล สังเกตนะครับเช็คบอลผู้เล่นฝ่ายรุกจะต้องยืนขาคู่ในการเล่นเท่านั้นนะครับ ลำพูนตามซ้ำได้มา1คะแนน11-8 ครับ ทางด้านนะครับ ทีมขอบไม่นานออกครับ CSWS ครับและดารา CNX ครับ มารอตรงนี้เลยครับ CSWS นะครับแล้วก็ดารา CNX ครับมารอเลยครับเดินอ้อมลูกเดินอ้อม เดินอ้อมนิดนึงเดินมาเลยก็ได้ลงมาตัดมา ตัดมาเลยตัดมาเลยตัดมาเลย ไปเร็วครับลุง ตรงนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเด็กน้อยครับ นั้นจะยืนดูตรงนี้เลยไหม เอาลิงไซส์เลย มาลูกยืน เดี๋ยวของวางก่อนก็ได้ครับแล้วก็เดี๋ยว เราทีมเชียงแสน รบกวนเตรียมเอียมให้หน่อยครับ ดารามาเลยลูกดารา
Adrenaline. I need a rush of it right under my skin. Taking me higher, so high adrenaline. Like in the morning, high so fresh and so clean. It's taking me over, oh adrenaline. Taking me higher, taking me higher, taking me higher, taking me higher. Adrenaline. Need a rush of it right under my skin. Taking me higher, so high adrenaline. Like in the morning, high so fresh and so clean. It's taking me over, oh adrenaline. Taking me higher, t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 aking me higher.
ดาราเร็วหน่อยนะเหลือ1 นาทีแล้วลูก1 นาทีนะลูก
13 ต่อ 11 ครับ
รีบหน่อยครับ
JD Lace in the mix.
นาทีเดียวลูกรีบหน่อยครับรีบหน่อย เข้าห้องน้ำคนพิการไปเลยลูก ลำพูนสะบัดลูกนี้ยิง2ไม่ได้ครับ บาสเกตบอล3คนนะครับมีการฟาวล์ทีมได้ทั้งหมด7ครั้ง ครั้งที่7นะครับจะเป็นลูกโทษ2ครั้ง แต่ถ้าเสียการครอบครองจนถึงครั้งที่10นะครับจะเป็นการโยนโทษ2ครั้งบวกครอบครองบอล ขออนุญาตรันคู่นี้ให้จบก่อนนะครับ เดี๋ยวว่ากันใหม่นะ13-12 สันตินำอยู่ 14-12 แล้วลงไปครับไล่เป็น 14-3 เหลือ38 วินาที นักกีฬาทั้งสองทีมครับขออนุญาตครับเข้าหลบฝนก่อนเลยนะครับ หลบเลยครับหลบเลย